พี่น้อง ตื่นแล้วบ่ <laughs> มื้อนี้วันอังคารแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานเข้ากะบ่ายข่อย เฮ็ดแนวกินก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ นี่พี่น้อง ตะไคร้พริก หอมแดง พี่น้อง เมนูมื้อนี้ข่อย หมูสามชั้นพี่น้อง หมูสามชั้น แล้วก็มี ผักชีลาวต้นหอมพี่น้องนี่ อันนี้ผักขี้เหล็กแม่ข่อยต้มมาให้จากบ้าน หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อถ้วยใหญ่ แล้วก็มีใบยะนางนี่ อันนี้แม่ข่อยก็ปลูกไว้ให้หน้าบ้านพี่น้องข่อยไปเก็บเอาวังใดหั่น ข่อยสิพาแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ แกงขี้เหล็ก นี่ แกงขี้เหล็กไปกินเนาะเฮา แกงขี้เหล็กไปกินหมูสั่งพร้อมหกถุงพี่น้อง ขายพร้อม ให้มันแล้วบาทเดียวโลดพี่น้องเอา ข่อยตำเครื่องกันเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ เตรียมเครื่องแกงก่อน พี่น้องเอ๋ย เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เริ่มกันเลย นี่พี่น้อง ใส่ ผักขี้เหล็กรสเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ ใส่ผักขี้เหล็กลงไปโลด ผักขี้เหล็กหลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ ผักขี้เหล็ก เริ่มวิธีทำกันเลย นี่พี่น้อง ใส่ผักขี้เหล็กลงไป เปิดแก๊สไว้ให้มันร้อนพี่น้อง น้ำใบยะนางพี่น้อง ค่อยค้นจักหน่อยก่อน น้ำใบยะนางเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ให้มันท่วมผักขี้เหล็กนี่ล่ะ นี่ เพราะว่ามันหน่อยโพด ใส่เบิดโลด นี่พี่น้อง น้ำใบยะนาง แล้วก็ใส่เครื่องแกงนะพี่น้องเนาะ นี่เครื่องแกงข่อยตำไว้ หลายเด้พี่น้อง มันสิบ่ถึงเครื่องเนาะ ข่อยใส่หลาย ใส่ให้มันแซ่บไปโลด เครื่องแกงพี่น้อง แกงกินเองนี่ล่ะ แต่ว่าหมู่เขาอยากกินน้ำก็เลยสิตักไปขายพร้อม ถ้าแกงขายแท้ๆนะใส่บ่ได้เด้แบบนี้พี่น้องหมูสามสั้น นี่ หมูสามสั้นครึ่งกิโลคนนี้พี่น้องข่อยใส่ เกือบข่อยว่าหลายกว่าครึ่งพุ่นละ เพราะว่ามันหนักเติบ นี่พี่น้องใส่หมูสามสั้นไปเลยนี่เห็นบ่ ที่นี่เขาก็มาล้อให้มันเดือดนะพี่น้องเนาะล้อจากขาวเด้อ ล้อจากน้อยหนึ่ง เราค่อยสิพามาปรุง ปรุงเนาะเอาล้อให้ให้น้ำมันเดือดแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันเดือดยัง นี่ เริ่มเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเดือดแล้ว ข่อยก็สิพามาปรุงเนาะ พี่น้องเอ้ยข่อยนึ่งข้าวเหนียวพร้อมหวดน้อย นี่ หวดน้อยๆนึงดอกฮ้อนดีๆนี่กินกับแกงขี้เหล็กนะพี่น้องเนาะนี่ เดือดแล้วเอาเฮามาปรุงกันบัดนี้ เฮามาปรุงกันเลยนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮามาเริ่มปรุงกันโลดเนาะพี่น้องเนาะใส่ผงชูรสหน่อยนึงนี่ สำนีพอ ผงชูรสน้อยหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกนะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกแม่ข่อยนี่ละ พี่น้อง ปลาแดกตอนนะปลากระดีบ้านนอกเขานี่ล่ะแม่ข่อยอัน เฮ็ดมาให้ นี่เขาก็ใส่ลงไปเลยพี่น้องกองเอาตั้งแต่เนื้อมันเนาะกระดูกมันก็เอาออก นี่ กระดูกเขาก็เอาออกเดี๋ยวเขาก็รอก่อนเขากองเอาแต่เนื้อมันพี่น้องน้ำฟดแล้ว เห็นบ่ กองเอาแต่เนื้อมัน นี่เปื่อยไว้ไว้พี่น้อง เปื่อยไว้ครับ เหลือแต่กระดูกแกกแซกเอาให้มันเหลือแต่กระดูกนะพี่น้องมันจังสินัว นี่เห็นบ่ เดี๋ยวปลามันบ่ทันได้แหลกอีกตัวหนึ่งให้มันละเอียดก่อน นี่ นี่เหลือแต่กระดูกแล้วพี่น้อง เหลืออีกน้อยหนึ่ง ท่านได้เบิด นี่ เหลือแต่กระดูกเลยหล่อนดีครับพี่น้องเอ้ย ทีม คนจักหน่อยก่อนแล้วเราก็ซิมเบิ่งรสมันเนาะ ซิมเบิ่งรสมันจักหน่อยก่อน ว่ามันได้เค็มได้ที่บ่ แล้วเราจั่งมาใส่ผักทีหลัง แล้วก็คือว่าเสร็จพี่น้อง แกงแบบง่ายๆบ้านนอกลาวๆเรานี่ล่ะ ข้อยแกงกินเองแต่ว่าหมู่ข้อยสั่งหกถุง บ่ทันได้เค็มพี่น้อง ต้องใส่น้ำปลาแดกเพิ่มอีก ใส่น้ำปลาแดกเพิ่มอีกจักหน่อย เนาะ เพิ่มอีกนิดนึง ใส่น้ำปลาแดกเพิ่มอีกนิดนึงพี่น้อง กล้องข่อยเป็นหยังก็บ่รู้ ว่างใดหัน มันบ่ทำงานแหม เอา ก็สิได้ที่แล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ ซิมเบิ่งอีกจักหน่อยก่อน ได้ที่แล้ว ข่อยปรุงต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักแล้วก็คือแล้ว ได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ผักก็คือต้นหอมเนาะที่เราเตรียมไว้ ต้นหอม พี่น้อง ใส่ลูกโดดน้ำเนาะ อันนี้แถม แถมให้ลูกโดด สำหรับคนกินเผ็ด แถมลูกโดดให้ อันนี้ใบหอมนี่ ใบหอมใส่ลงไปเลยพี่น้อง ปุ๊บ ปุ๊บ ตบท้ายด้วยผักชีลาว ไปใส่ อันนี้สูตร บ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้อง ใส่ผักหยังก็ใส่โลดคันอยากใส่ แต่ว่าข่อยมักใส่ผักชีลาว เพราะว่ามันหอม เสร็จแล้วพี่น้อง เรียบร้อย แกงขี้เหล็ก สูตร Patinya พาเพลิน ตักไปกินตักไปขายพร้อมพี่น้อง เอา เสร็จแล้วเด้อ เดี๋ยวข่อยสิพามาตักใส่ถุงมาที่นี่ พี่น้อง ตักไปให้เขา ตักไปให้เขาสร้างหกถุงพี่น้อง มาข้อยสิพาตัก นี่เห็นบ่ หกถุง ตอนแรกเขาว่าสิขายสามสิบพี่น้อง มันบ่พอ ข่อยตักหลาย ข่อยเอายี่สิบบาทแล้วกัน แบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ตักหลายดอกใส่หมูใส่หยังให้เต็มที่พุ่นละพี่น้องเอ้ย นี่เอาเอาถุงยี่สิบก็พอ ถุงยี่สิบบาท นี่ไหม ถุงยี่สิบพี่น้อง แบ่งกันกิน บ่ต้องคิดอย่างไร เฮ็ดไปกินเอง เฮ็ดไปกินเองแล้วก็ ให้หมู่กินน้ำ ต่างว่าแบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะ ถุงละสามบาทก็พอบ่ต้องเอาหลายดอก เพราะได้ค่าหมูคืน <laughs> นี่เรียบร้อย เดี๋ยวอีกอีกสองถุงพี่น้อง อีกสองถุง แล้วข่อยก็สิเหลือไว้ให้น้องข่อยกินพร้อมมันหยุดมื้อนี้ น้องข่อยมันหยุด ข่อยเหลือไว้ให้มันกินหมูล้วนๆเลย พี่น้อง นี่ หมูล้วนๆ นี่พี่น้อง เนาะ ข่อยมัดบ่เป็นเด้พี่น้อง มัดเพราะอุยุอีญินี่ล่ะ ถุงละสามบาทพี่น้อง ถุง ถุงกำลังขนาดไส้กลาง บ่แม่นไส้น้อย ไส้กลางๆ สามบาท นี่ หกถุงก็ได้ร้อยยี่พี่น้อง บ่ต้องคิดอย่างไรเฮ็ดกินเองแล้วก็เอาให้หมู่พร้อม แล้วอีกถุงหนึ่งพี่น้อง เอาบัดที่นี้ ก็คือแล้ว ตักหมูให้เขาอีกจักหน่อยกัน พี่น้องเรียบร้อยแล้ว ให้มัดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ยยางขาดพี่น้อง <laughs> เก็บไว้ได้แหบ ยางขาด เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยว พี่น้องหกถุงร้อยยี่สิบ พอได้ค่าหมู แล้วก็ได้กินของเจ้าของหลายเติบพี่น้อง เนาะ คลิปนี้ข่อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาหาสองมื้อแล้ว จังใดก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ แกงขี้เหล็กแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเด้อ